ขาวๆสวยๆแบบนี้นะคะผ่อนเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะอยากจะผ่อนน้อยๆสบายๆอยากได้รถดีไซน์สปอร์ตนะคะต้องคันนี้เลยนะคะ Nissan Almera ขนาดเครื่องยนต์ 1.2 ตัว E Sportech คันนี้มาด้วยปี 2018 ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังลังเลในการตัดสินใจนะคะอยากให้ดูคันนี้นะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะเดี๋ยวพาชมคันนี้ก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะด้านหน้านะคะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะกระจังหน้าจะตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะมาด้วยตัวถังสีขาวเลยนะลูกค้าดูสะอาดสบายตามากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเดี๋ยวพาชมในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะในส่วนของด้านข้างคันนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กอลอยขอบ 15 นะในส่วนของแม็กคันนี้นะคะจะเป็นสีเทาดำนะคะยางปีใหม่พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากจะได้รถนะคะผ่อนสบายนะคะพร้อมใช้งานคันนี้คือพร้อมส่งมอบเลยนะคะถัดมาในส่วนของด้านข้างนะคะไฟเลี้ยวจะอยู่ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะโอ้โหคันนี้นะคะด้านข้างก็คือจะแต่งสเกิร์ตมาให้แล้วทั้งสองฝั่งนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะมือจับประตูตัวนี้จะเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะลูกค้าด้านหลังค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่งสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะพร้อมไฟเบรกดวงที่3ค่ะแล้วก็ใครนะคะที่เป็นมือใหม่หัดขับรถนี่ไม่ต้องกังวลเลยเวลาที่เราจะถอยนะคะเพราะว่าตัวนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้กันถึง3จุดเลยนะสำหรับคันนี้นะคะและที่สำคัญนะคะอเมร่าเนี่ยเขาพูดถึงความกว้างขวางนะคะสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวจำจะเปิดในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะสะดวกสบายไปมากกว่านั้นสามารถกดได้จากรีโมทแบบนี้เลยนะคะโหเก๋มากๆเลยนะในส่วนของด้านหลังนะคะอเมร่าเนี่ยทำมาได้ดีมากเลยนะคะเพราะว่าด้านหลังของเขานะคะค่อนข้างกว้างขวางเลยในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะแล้วก็ในส่วนของเรื่องอุปกรณ์นะคะลูกค้าคันนี้นะคะเครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงคือยังอยู่ครบแล้วก็ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะแทบจะไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยนะสำหรับคันนี้นะคะใครนะคะที่อาจจะดูยังไม่ทันจบคลิปแล้วอยากจะได้เป็นเจ้าของแล้วใช่ไหมอดใจรอไว้สักนิดนึงเดี๋ยวจำพาไปชมในส่วนของด้านในนะคะว่าตัว e-Sport Tech ตัวนี้นะคะให้ระบบออปชั่นอะไรมาบ้างค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะการันตีความกว้างขวางจริงๆนะลูกค้าในส่วนของคันนี้นะคะเลขไมล์ใจมาที่ 3,414 กิโลเมตรนะคะ ก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยเลยนะสำหรับคันนี้ค่ะ ระบบที่เขาให้มานะคะ ก็ในส่วนของระบบ Auto Off นะคะ เครื่องเล่นคอนโซลกลางนะคะ FM AM เนี่ยสามารถเล่นได้แบบครบครันเลยนะ เครื่องเล่นความบันเทิงนะคะ แอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์แบบ manual นะคะ แล้วที่สำคัญคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านในค่ะลูกค้าตัวนี้จะแต่งชุดพรมนะคะ สีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเก่าเจ้าของรถเนี่ยดูแลรถได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ เพราะในส่วนของเบาะค่ะ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ และแน่นอนค่ะว่าซื้อรถกับทางบอยรถบ้านนะคะ เราได้ทำการสปาในส่วนของเบาะนะคะ ได้ซักได้ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ และได้ทำการฆ่าเชื้อแล้วเรียบร้อยนะคะ รับรองเลยนะได้ไปเนี่ยคือปลอดภัยเลยนะคะ หากใครนะคะที่กำลังรอราคาจากจำอยู่นะคะสำหรับ Nissan Almera คันนี้นะคะ มาในราคา 349,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียงเริ่มต้นแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ หรือถ้าใครนะคะอยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมได้เลยที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะ ของเรามีทั้งหมด 4 สาขานะคะสำนักงานใหญ่ของเราจะอยู่ที่เพชรบุรีชะอำหัวหินแล้วก็ราชบุรีนะคะ หรือถ้าลูกค้ายังไม่สะดวกที่จะมาหน้าร้านนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อช่องทางเพจของเราได้หมดทั้ง 5 เพจเลยนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่เพจเพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดรถสวยๆเข้าใหม่นะคะ อัปเดตกันทุกวันเลยนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดรถสวยๆกันนะคะสำหรับวันนี้จำแล้วก็เจ้า Nissan Almera คันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ